เงินพันเดียวเที่ยวงานหนังสือไปลุยกันเลยครับ ถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เอ่อ แปดโมงครึ่งเนาะ เรามาถึงเร็วกว่าปกติ แต่เราก็ได้ที่จอดรถ ที่ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าใกล้บันไดเลื่อนดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ รู้สึกว่าจะมันจะเริ่มประมาณสิบโมงเนาะ เดี๋ยวจะรอกันในรถก่อนนะครับ นี่ กับคนนี้ครับนี่ คุณ สมพอง สมพอง Channel ใช่ไหมครับ
น้ำพอง Channel ค่ะ
อ๋อน้ำพอง Channel นะครับ
ใช่
อ่า
กดติดตามชมน้ำพอง Channel ด้วยนะคะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ั บ นั่นแหละครับ สารถีของเราคุณแม่ผมนั่นเองนะครับ เย้ อ่า ตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ สิบโมงแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยนะฮะ ต่อแถวกันนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็ค่อย เดี๋ยวเราค่อยลงนะครับ ให้แถวยาวๆนี่เขาเข้าไปกันก่อนแล้วกันเนาะ อืม นะครับ อ่า นะครับ มาถึงในตัวงานหนังสือกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูหนังสืออะไรกันบ้างนะครับ คนตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไปเจอกันที่ อ่า ที่บ้านอีกทีเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอเดินเที่ยวก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ อ่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง VajraMjolnir Channel นะครับ ในที่สุดผมก็กลับมาจากงาน หนังสือครั้งที่หกสิบหกแล้วนะครับ ดูซิว่า เงินพันหนึ่งเนี่ยผมได้หนังสืออะไรมาบ้างนะฮะ เล่มแรกเลยนะครับ เป็นหนังสือมหาภารตยุทธนะครับ ของหลวงบวร บรรณรักษ์ แปลเรียบเรียงจากต้นฉบับของราเชนทรสิงห์นะฮะ เล่มนี้นะครับนี่ ครับ ต้องบอกก่อนว่ามหาภารตะเนี่ยผมมีอยู่หลายเล่มนะครับ แต่ว่าที่ซื้อมาอีกเนี่ยเป็นเพราะว่า อา อาจารย์ผมเคยบอกไว้ครับว่า ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆทุกๆเล่ม แม้ว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ยังไงมันก็จะเขียนไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าระหว่างเล่มนี้กับเล่มอื่นๆ จะอันไหนมันจะสนุกกว่ากันนะฮะ ต้องคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมี คลิปรีวิวมหาภารตะ เล่มอื่นๆอีกนะครับ ต่อไปนะฮะ เป็นหนังสือ ประวัติศาสตร์แปลกๆในสยามนะครับ เรียบเรียงโดยกิติโลเพชรรัตน์นะครับ เล่มนี้นะฮะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าผมเองก็เป็นคนที่ชอบ วิชาประวัติศาสตร์ มาแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเรา เอาซื้อหนังสือที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์แปลกๆมามันก็น่าจะมีอะไรที่มันผ่อนคลาย อารมณ์ได้มากขึ้นนะฮะ โดยในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีบอกบทที่หนึ่งนะคะเกี่ยวกับพวกพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองบทที่สองก็จะเป็นศาสนสถานบทที่สามจะเป็นการเมืองการปกครองบทที่สี่เป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวผมจะ รีวิวอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับเล่มประวัติศาสตร์แปลกๆในสยามเล่มนี้นะครับ ต่อไปเป็นตำนานพื้นบ้านแอฟริกันนะครับต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าทีแรกอ่ะผมเล็งหนังสือ อ่าไว้จากสำนักพิมพ์แอโร่ไว้สามเล่มนะครับ ก็คือเล่ม ตำนานและนิทานของเกาหลีกับของรัสเซียนะครับแต่ว่า วันนี้ผมไปดูที่หน้างานแล้วของเกาหลีของรัสเซียพออ่านดูดีๆมันเหมือนกับเป็นแค่นิทานธรรมดาครับผมต้องการที่จะเอาพวกแบบที่เป็นเทพปกรณัม มานำเสนอมากกว่า มามาไม่ใช่มานำเสนอสิมาอ่าน นะครับ ก็เลย ก็เลยลองไปดู เรื่องของทางแอฟริกันปรากฏว่ามีเกี่ยวกับการกำเนิดโลกเกี่ยวกับการสร้างมนุษย์สร้างสัตว์ ก็คือตรงคอนเซปต์ที่ผมต้องการเลย นะฮะแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดแต่ว่าซื้อมาเป็นเล่มแรกเลยนะฮะ มาจากราชบัณฑิตยสถานนะฮะเป็นพจนานุกรมศัพท์ศาสนาสากลนะฮะ นี่นะฮะเล่มนี้เล่มใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ พิมพ์ครั้งที่สามนะฮะของจากราชบัณฑิตยสถานเลยเป็นหนึ่งในหนังผมคิดว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ชาว เอกศาสนาควรจะมีติดบ้านติดเมืองไว้นะฮะ <laughs> นี่นะฮะ เล่มใหญ่นะครับเล่มหนา หนามากครับ เออก็ เดี๋ยวนะฮะ นับหน้าก่อนนับจำนวนหน้าก่อน เจ็ดร้อย ยี่สิบสี่หน้านะครับอันนี้ราคาเล่มใหญ่ขนาดนี้ลดราคามานะฮะจากสี่ร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าบาทนะฮะ โดยรวมทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะฮะก็ ลืมไปแล้วนะครับว่าลงกันได้เท่าไหร่แต่ว่าพันหนึ่งนี่ก็คือ ยังเหลือๆครับยังเหลือๆนะฮะ ขออภัยในไม่เก่งคณิตศาสตร์ของผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาเอาเป็นว่าพันหนึ่งยังเหลืออยู่ก็พอนะฮะ สรุปก็คือได้มาสี่เล่มนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่างจะมารีวิว อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าแต่ละเล่มนี่สนุกไหม หรือยังไงนะฮะ อ๋อ แล้วใช่ งานหนังสือมีถึงวันที่เก้าเดือนเมษายนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปก็แนะนำให้ ไปนะฮะ ถ้าไม่ไปก็ ก็ ก็ได้อะ <laughs> ไป ไปหาซื้อหนังสือจาก อ่า ใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศคนเยอะๆ ไอ้คนที่ชอบหนังสือเยอะแยะเนี่ย ก็แนะนำให้ไปกันนะครับ นั่ง เอ่อ ขับรถไปผมว่าสะดวกกว่านั่ง รถไฟฟ้าไปนะฮะ เพราะว่าที่จอดรถใหม่ของศูนย์สิริกิติ์เนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะฮะ คือของผมไปตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ย เอ่อ ได้ที่จอดรถที่แบบใกล้กับ เอ่อ บันไดเลื่อนที่จะขึ้นไป เอ่อ งานหนังสือเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดี จน จนตอนขากลับอ่ะ ก็คือตอนประมาณ ประมาณบ่าย บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะฮะ ก็ยังพอมีที่ว่างเหลืออยู่นะฮะ ก็ ถ้ายังไงก็แนะนำให้ขับรถไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเท่าไหร่นักนะครับ เอาละ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวหนังสือ ให้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ